เอาละค่ะบันทึกตอนนี้กี่นาทีโมงคะ
ตอนนี้ 9:27 นาทีค่ะ
เริ่มเดินทางแล้วครับ
พร้อมลุยค่ะ
ฉลองวันเกิดปีนี้ของตัวเองนะคะ ด้วยการขึ้นถ้ำนาคากันไปเลยค่ะ เป็นช่วงปลายเดือนมกรานะคะ ข้อแนะนำก็คือให้สวมรองเท้าที่ค่อนข้างจะเหนียวแน่นหนึบนิดนึง เพราะว่าเราจะต้องปีนตลอดทางนะคะ ไม่ว่าจะปีน หินดินทรายนะคะ แล้วก็ปีนเหล็กนะคะ เพราะว่าจะมี ช่วงของบันไดเหล็กที่มีความชันนะ เราก็จะเดินคดเคี้ยวลัดเลาะไปในเส้นทางต่างๆ นี่ค่ะ ก็จะมี บันไดแล้วก็มีทางธรรมชาติแบบนี้ที่เขาทำนะคะ
บุญบารมีเสริมส่ง
บุญบารมีเสริมส่ง
ครับเราไปทางโน้นครับ
แต่บันไดมันได้
ทางนางฟ้าก็ต้องไปทางนี้ค่ะ ทางคู่ขนานของเรา
เฮ้ยสบาย เหนื่อยน้อยกว่าอีกอ่ะ
จริงเหรอ
นี่มันแบบดู adventure ธรรมชาติมันไม่เหนื่อย มันไม่เหนื่อยธรรมชาติไม่เหนื่อย เหรอวะพี่ดัง
การเดินทางของเราครั้งนี้ก็จะมีไกด์พี่ถังนะคะคอยช่วย
ใครว่า แต่มันจะหาเวดีนะมันจะหาเหมือนปีนเขา
ดูแลเราอยู่นะคะ
มันได้ปะไม่จับห้ามจับด้วยไม่ธรรมชาติ
พี่ถังก็จะเป็นคนที่บุกเบิกเส้นทางนี้ตั้งแต่การสร้างวัดแล้วนะคะก็เลยจะมีเรื่องราวของถ้ำนาคาเล่าให้เราฟังตลอดเส้นทางเลยค่ะ
ไปสุดเลย เฮ้ยขึ้นได้แล้ว โอ้ยได้มาทำบุญเลยวันเกิด ภรรยา
แล้วไง สดชื่นนะ
อยู่ดีๆงานก็แคนเซิลอ้าวขึ้นถ้ำนาคาเฉยได้ ครึ่งทางแล้วครับพวกเราเรายังเป็นกลุ่มผู้นำอยู่
ค่ะทุกคนก็มาอวยพรวันเกิดนิวนะคะแล้วก็เดินขึ้นถ้ำนะคะอย่างสดชื่น
เอาที่สบายใจเลยเอาที่สบายใจครับผม เฮ้ย
เฮ้ย
ไหนเราเข้าไปในรูนี้สิ
เฮ้ย เข้ามาดิเพื่อน
ดูสิโอ้โหดูเกะไหนลองเข้าไปเดินเดินเข้าไปเดี๋ยว พี่ก็หันทะลุไปได้ปะ
ระหว่างการเดินทางเราก็ตามหา
เป็นเหมือนเดินเข้าไป
ที่ที่แบบสวยๆไว้ถ่ายรูปนะคะ แต่จริงๆแล้ว ช่องนี้คือ
เฮ้ยเพื่อนไป
เฮ้ยเพื่อนมันไปไม่ได้แล้ว
เรายืนหลบมุมไว้ให้คนอื่นเขาเดินผ่านไปนะคะ
มันเป็นผาแล้วเพื่อน
เราก็เลยทำเป็นถ่ายรูปสวยดีค่ะ
นี่คือที่พักสำหรับคนที่เดินสวนไปสวนมานะคะเราก็แบบ
ที่ไหนละแค่ดูแค่นี้เองไปดีกว่า
เบียด
ระวังลื่นนะเพื่อน
ตลอดทางเนี่ยก็จะมีป้าย
ผู้นำทำได้ดี
A B C นะคะเป็นจุดต่างๆ
ผู้นำทำได้ดี
ตั้งแต่ A เราจะต้องเดินทางไปถึงจุด
เวลาประมาณ ชั่วโมง
L ค่ะ
นิดๆแล้ว เร็วที่สุดก็ว่าคือพี่โย 45 นาที trail วิ่ง trail ขึ้นมาโอ้โหขนาดนั้น ไม่ไหว
นี่คืออาหารสำหรับ นักแคมปิ้งนะคะ
ตามที่คาดการไว้ก็คือจะถึง หน้าถ้ำประมาณเที่ยงๆนะคะ
ข้างในจะเป็นอะไร
ก็เตรียมอาหารกลางวันเอาไว้ทานกัน
อ่ะ ว้าว
หาร่มหลบมุมนะคะแล้วก็
ข้าวเหนียวอัญชัน
นั่งทานอาหารกันก่อนที่จะรอคิวเข้าถ้ำค่ะ
นี่กินให้หมด
ไม่ใช่ผมนะ
แล้วก็ได้เวลาที่จะลงไปในถ้ำแล้วนะคะ นี่คือบรรยากาศของหน้าถ้ำนะคะ เรียงคิวกันไปแบบนี้ร้อนนิดนึงนะคะ
ให้ติดเฟรมไง
แล้วก็นี่ค่ะคือความงดงามของภายในถ้ำค่ะ
มองขึ้นข้างบน โพสท่าเยอะๆเอากล้องหลายๆตัวช่วยกัน
ลักษณะของการเรียงตัวของหินที่เป็นชั้นๆนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ
อุ้ย
ระหว่างทาง
แล้ววันนี้วันเกิดน้องค่ะพี่ต้อม
ค่ะ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆสวยๆ วันนี้ก็มาไหว้พระก็ขอให้ได้พรอย่างที่สมหวังทุกอย่าง แล้วก็พวกพี่ก็อยากฟังเพลงบ่อยๆเรื่อยๆนะ
ค่ะ
คร
ขัอบคุณค่ะ
บสุขภาพแข็งแรงด้วยที่สำคัญ
สาธุเช่นกันนะคะขอบคุณค่ะ
นี่ Happy Birthday ด้วย
Happy birthday Happy ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สายบุญ Happy Birthday ครับ เอาวันเกิดนิวครับ Happy Birthday นะครับ
To you. Happy birthday, happy
ดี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 
birthday to you. พี่เอาเป่าเค้กเป่าเค้ก โอ้เป็นเพลง birthday ที่เพราะที่สุดเลยขอบคุณค่ะ
เฮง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 
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับต้อม
ค่ะ
แล้วก็ถึงเวลาเส้นทางการเดินกลับแล้วค่ะ
เอาแล้ว ตอนนี้ เราถึงคราลงจากเขาแล้วนะคะ
แล้วคุณแม่
ความชันก็สุดยอดเลย
คือจริงๆเราไปวิ่งเนี่ยกลับมารับแม่ครับ
นี่คือสภาพของภูพิชิตถ้ำนาคานะคะ สดชื่นมากเลยดูสิ แนะนำนิดนึงนะคะ เตรียมพัดลมไว้ก็ดีนะคะ แล้วก็
โอ้โหดูแข็งแรงแข็งแกร่งมากเลยครับ
อีกหนึ่งอย่างที่อย่าลืมเลยก็คือ ถุงมือค่ะ ถ้าใครไม่มีก็เดี๋ยวไปซื้อที่หน้าถ้ำได้ค่ะ
4โมงตรงเป๊ะ
เฮ้ยโอ้โหกะเวลา4 โมงตรงเป๊ะเลย
เราว่าเราจะลงกี่โมง
พอดีเป๊ะเราไปขึ้นกี่โมง9:20 4 โมงก็9 โมง 10 11 2 3 4 7 ชั่วโมง
6 ชั่วโมง 7 ชั่วโมง
7 ชั่วโมง
นี่จับเวลาไว้นะคะ ใช้ไปทั้งหมด 6 ชั่วโมง 27 นาทีค่ะ
7 ชั่วโมงครับ โอ้ย
มันต้องมีลากันบ้าง
ได้ไป ขโมยซีนเนี่ย
โอ้โห
ไป
ถึงแล้ว
จบทริปวันเกิดแล้วนะคะ อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญกันมากๆเลย ก่อนกลับก็ลงมากราบนมัสการพระอาจารย์ก่อนกลับค่ะ บันทึกบรรยากาศการเดินถ้ำประมาณนี้นะคะ อาจจะไม่ได้ละเอียดสักเท่าไหร่นะคะ สำหรับคนที่จะไปก็สู้ๆนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ